โอเค พวกเราทำแรมเสร็จไปแล้วนะครับ กับเอ่อ อาร์ จี บี เอ่อไฟ อาร์ จี บี นะครับ ก็คือเอ่อแรมนั่นแหละครับ เอ่อพวกก็จะมาติด อันนี้นะครับ มาติด Memory แท้ของพวกเรานะครับ เอ่อ เอส เอส ดี นะครับ อันนี้ก็เทราไบต์หนึ่งผมใช้เอ่อสองอัน เพราะมันก็มีที่ให้สองอัน เอ่อผมใช้สองเทราไบต์ คือตอนนี้ผมไม่ใช้เทราไบต์เยอะเพราะว่าเอ่อผมไม่ให้มันยุ่งยาก อันนี้อันนี้ก็แค่ครั้งแรกที่ผมทำนะครับ ก็เลยใช้แค่สองอัน อนาคตผมก็คงจะอัปเกรดสักหน่อยครับ แต่ก็ทำอันนี้ไว้ก่อนครับ โอเค ที่พวกอยากทำนะครับก็คือหยิบเอ่ออันนี้ครับ แล้วก็มาเอาน็อตออกจากตรงนี้ อ่าเอาออกจากตรงนี้ แล้วก็นะครับ เอาออก Am I even getting it? เอาน็อตออก โอเค โอเค ได้แล้ว แล้วก็เอาออกมานะครับ นี่โอเค หยิบออกแล้วก็เอามาวาง ตรงไหนก็ได้ครับ แต่ห้ามให้มันหายนะครับ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอาออก ห้ามให้อันนี้หายนะครับ เพราะอันนี้สำคัญมาก ตอนนี้พวกเราติด เอส เอส ดี นะครับ เอ่อ เดี๋ยวพวกติดไปก่อนหนึ่งอันนะครับ โอเค ก็แค่แบบนี้ แกะออก ราคานี้ซื้อมาคุ้มมากเลยนะครับ กับ เอ่อ กับหนึ่งเอ่อเทราไบต์นะครับ ก็ไปดูในลิงก์นะครับ ด้านล่าง โอเค แกะออก ต้องเวเอ่อเวลังนะครับ โอเค ก็เหมือนกันนะครับ ห้ามจับตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มันมันเดี๋ยวมันเสียครับ พวกต้องเอาฝั่งนี้นะครับ เอ่อเอาขึ้น โอเค ก็แค่ติดเข้าไปใช่ไหมครับ ติด อันนี้ก็ใช้กำลังหน่อยนะครับ ก็แค่ใช้กำลังกดนั่นครับ กดเข้าไปแล้ว นี่สำคัญเพราะว่าอันนี้มันจะขึ้นมาเพราะว่ามันแรงเกิน แล้วเดี๋ยวพ่อค่อยติดนะครับ ทำอันที่สองไปก่อนอย่าลืมนะครับ มันไอ้ด้านล่างเนี่ยมันจะมีที่แกะออกนะครับ ก็แกะออกได้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนกับอันที่เพิ่งแกะไปนะครับ ก็แกะออกได้เลย โอเค แล้วก็หยิบอันนี้ โอเคครับ นี่ อันนี้ได้แล้ว แล้วก็แค่เปิด หยิบออกมาก็เหมือนกันนะครับ ห้ามจับตรงนี้ แล้วก็เอาไปติดเลยนะครับ ติดเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็นี่ โอเค ติดได้ เอ่อ แล้วก็ต้องเอาอันนี้มาติด เอ่อ อันที่ไม่มีชื่อนะครับ อันที่ไม่มีชื่อ เหมือนชื่อแบบนี้ครับ อันที่ไม่มีชื่อเอามาติด เอ่อ อันข้างนอกนะครับ แล้วก็แบบนี้ โอเค แล้วก็ติดแบบอ๋อ แบบนี้ โอเค แล้วก็ติดลงไปเลยครับ ติดให้แน่นๆหน่อยนะครับ แต่ไม่ให้มันแน่นเกินนะครับ ก็ติดให้แน่น โอเค ติดเสร็จแล้วก็มาติดอันที่สองเลย แล้วก็มาติดเหมือนกันเป๊ะ เป๊ะเลยนะครับ ติดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็เอามาติด โอ้ ติดผิดด้านอีกแล้ว โอเค นี่ก็ดึงออกก่อนนะได้ นี้ แล้วก็แบบนี้ โอเค แล้วค่อยติดแบบนี้เลยนะครับ โอเค ติดเสร็จแล้วอย่าไปต่อกันเลยนะครับ